กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VR Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal Ultimate Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราจะมาทิ้งอาวุธทั้งหมดอะไรวะทิ้งทวนนะครับ <laughs> นะครับผมก็คือจะมาทิ้งทวนไอ้กล่องกิจกรรมไอ้เจ้าตัวบ้านี้นั่นเองนะครับก็คือกล่องนี้เลย นี่ นะครับ โอ้ยกล่องขายดีนะเนี่ยนะครับตอนนี้5ล้าน4แพงขึ้นนะตอนแรกอ่ะอยู่ประมาณ4ล้าน7 4ล้าน6ก็เคยเห็นนะตอนนี้วันสุดท้าย5ล้าน3 5ล้าน4แม่เจ้าประคุณลุ้นช่องนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันดีกว่าครับว่าหิน Extreme ตอนนี้ราคาเท่าไหร่บ้างนั่นเองนะครับ Extreme 7เนี่ยราคามา4ล้าน7 4ล้าน8นะครับ Extreme 8เนี่ย 20M ก็ขึ้นนะถือว่าแอบขึ้นนะครับปกติเนี่ยมันอยู่18 19นะตอนเช้าที่ผมซื้อกล่องมาครบเนี่ยนะครับ Extreme 9เนี่ยจะอยู่ประมาณ45 ล้านนะครับถูกนะปกติมันอยู่50 กว่าๆนะครับส่วน Extreme 10เนี่ยจะอยู่115ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับช่วงปกติทั่วไปที่ก่อนหน้านี้ 2-3 วันจะอยู่ประมาณ105 110นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเทคนิคและวิธีการเปิดแบบใหม่ดิ วันนี้เรามาทั้งหมด351 กล่องเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ นี่เลยนะครับ351ตอนนี้คูณ 5.4M เท่ากับว่าต้นทุนเราอยู่ประมาณ 1,895M ถามว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่เปิด 2,000 ไปเลย นั่นน่ะสิ <laughs> หยอกไม่มีตังค์เหลือแค่นี้จริงๆนะครับก็เลยอ่ะกลมๆที่351กล่องแล้วกันตอนนี้ตังค์ หมดตัวแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 36M วีก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยครับเราเปิดที่ตัวเด็กนะเราเปิดที่ตัวเด็กนะครับเราเปิด35กล่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเราจะไปแนว25แล้วกัน นะครับนั่งในน้ำบรรยากาศเย็นๆนะครับให้ใจมันอุ่นๆแล้วเดี๋ยวเราก็ลุยแต่วันนี้เราจะมาเปิดกันแบบใหม่นะบอกไว้ก่อนเราจะมาเปิดกันแบบใหม่นะครับเราจะเปิดแบบ351กล่องรวดเดียวปับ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 เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นทีละหน้าผมจะปิดตรงปิดตาไว้แล้วเดี๋ยวลุ้นทีละหน้าเพื่ออาจจะได้ของดวงของดีกันบ้างนะครับแต่คนดูอาจจะเห็นหมดแล้วนะครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับ351กล่องทีเดียวรวดไป
มาแล้ว Cabal Ultimate Combo เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลสุดเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึง3เท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ปั๊บ มา2เม็ดโอ้โห10มารัว เหอเงียบเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ โอ้โห ใส่แจ๋วใส่แจ๋ว ใส่เจใส่ใจใส่จงใส่แจ๋วใส่เจียวใส่เจ๋วใส่จงใส่เจียวใส่เจียวใส่เจ๋ว มีอะไรมั่งเนี่ยไป Let's go Let's go หาของแรๆก่อนมี X10 นะครับหาของแรๆก่อน แรๆของแรๆมีแต่ X10 อะที่แม่งแรนะครับ อ๋อฮะ ไม่มีภาพเลย โอ้โห เจาะเจอไม่มุงไม่มีไม่มือเจาะมีดงมีเดี่ยมมีเดิมมีเดี้ยวโอ้โห เหมือนจะมีกลิ่น ภาพนี้เหมือนที่แต่ X10 เราได้เยอะนะเราต้องบอกตรงว่า X10 เราก็ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างในนี้ครับไป อุ้ย X10 เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ X10 เราได้9เม็ดโอ้โหเยอะนะครับถือว่าได้เยอะมากๆนะครับ X9 เดี๋ยวเรามาดูกันโห อุ้ยเกรดเราได้560ขวด560ขวดนี่แอบแพงนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า เราได้อะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับ X10 เราได้9เม็ดนะครับ X9 เนี่ยเราได้มาทั้งหมดฮะ7เม็ดหรอ โหถ้างั้น X8 38 เม็ดเพื่อนๆนะครับ X7 เราได้มาทั้งหมด31เม็ดนะครับเจาะโลอีก7เม็ดนะครับยาเกต560ขวด เดี๋ยวเราไปคำนวณดีกว่าว่าเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตเช็คยาเกตแป๊บ โอ้ยาเกตก็ขวดละแสนนะนี่ก็ 56M ป่ะเราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าเราได้เท่าไหร่นั่นเองครับไป เรียบร้อยแล้วครับผมเราบวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้มาทั้งหมด 2,482 ล้าน ต้นทุนเรานะครับผมสมมุติเราซื้อตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ351กล่องคูณ 5.4M ต้นทุนเราอยู่ 1,895 ลบกัน 482.7 เราได้กำไรมาทั้งหมด 587.3M นั่นเองครับตบมือ ผมว่าเหตุผลหลักๆที่ผมได้เลยนะ X10 ครับเหตุผลง่ายๆเลยปกติแล้วทั่วไปเนี่ยผมทำคลิปไป 2-3 รอบเนี่ยผมเปิด100กล่องผมจะเฉลี่ยได้ X10 ตอน100กล่องเนี่ยเม็ดเดียวแต่อันเนี้ยผมเปิดไปทั้งหมด350กล่องถ้าเฉลี่ยกับการที่เปิด100ผมจะได้ขั้นต่ำประมาณ 3-4 เม็ดเท่านั้นแต่รอบนี้ผมได้ X10 มาทั้งหมดประมาณ9เม็ดพูดง่ายๆกำไรมัน X10 มันเกินมาประมาณ5เม็ดก็เท่ากับกำไรพอดีนะครับเท่ากับกำไรพอดีก็พูดง่ายๆว่าตัวตัดสินกำไรทั้งหมดอยู่ที่ X10 ซึ่งบอกตรงว่า X10 เราได้เยอะมากนะครับเราได้9เม็ดนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวสำหรับ X10 นั่นเองครับประมาณนี้เลยนะครับเราได้กำไรมาทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปว่าไอกิจกรรมตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มและผมก็เปิดไปหลายพันมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนหลังเนี่ย ราคามันจะขึ้นกันหรือเปล่านะครับเราจะยังไม่ขายนะรอไปก่อนขึ้นหรือลงก็ช่างมันนะครับถือว่า วัดดวงกันไปนะครับไงกราบขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะมาดูนะครับไงวันนี้ผมไปและกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนในข้างด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ